สวัสดีผู้ติดตามแฟนเพจสำนักข่าว INN นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ ซึ่งในวันนี้ กลุ่มเครือข่ายสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร กลุ่มเกษตรกรร่วมใจพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดชัยนาท และกลุ่มเพื่อนเกษตรกรสยามจังหวัดอยุธยา จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ก็ได้เดินทางมาจากบริเวณหน้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ที่มีการปักหลักชุมนุม พักค้างคืนตั้งแต่เมื่อวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมานะคะ เพื่อติดตามงบประมาณของกองทุนฟื้นฟูและตามหนี้ 4 แบงก์รัฐนะคะ ซึ่งขณะนี้นะคะ ทางกลุ่มก็ได้เดินเท้าจากบริเวณหน้ากระทรวงเกษตร มายังบริเวณทำเนียบนะคะ แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ก็ได้มีการปิดเส้นทางนะคะ ไม่ให้ผ่านไปยังบริเวณด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลนะคะ โดยบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะคะ ทางมวลชนก็ได้นั่งรอนะคะ เพื่อที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ได้เปิดรั้วเหล็กให้นะคะ เนื่องจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการปิดรั้วเหล็ก โดย
ถ้าพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องรออยู่ที่นี่นะคะ
ด่านแรกนะคะ ก็จะ
ถ้าเกินครึ่งชั่วโมงแล้วก็
มีการปิด
เดี๋ยวจะโทรบอก
บริเวณแยกนางเลิ้งนะคะ
นะคะ
รวมถึง
ถ้าเกินครึ่งชั่วโมงแสดงว่าพวกนี้มีผัวตำรวจไปแล้ว
เส้นที่ 2นะคะ ก็จะเป็นบริเวณหน้าโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะคะและ
นะคะเดี๋ยวเราอยู่ที่นี่นะคะเราจะเข้าไปคุย กับ
ชั้นที่ 3นะคะ
ข้างในนะคะ
ก็จะปิดอยู่บริเวณเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ มีการปิดรั้วเหล็กจำนวน3ชั้นนะคะ ซึ่งขณะนี้ทางมวลชนก็ได้อยู่บริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ซึ่งขณะนี้นะคะ ทางตัวแทนกลุ่ม เครือข่ายสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะคะ บางส่วนที่เป็นตัวแทนจะเข้าไปพูดคุย กับทางตัวแทนรัฐบาลนะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูบริเวณด้านในนะคะ ซึ่งทางกลุ่มนะคะ ต้องการให้นำข้อเสนอที่ยื่นไปนะคะ เกี่ยวกับการติดตามงบประมาณกองทุนฟื้นฟูและตามหนี้ 4 แบงก์รัฐนะคะ ให้มีการนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งขณะนี้ ทางมวลชนที่เป็นตัวแทนบางส่วนนะคะ ก็ได้เข้าไปเพื่อที่จะพูดคุยกับตัวแทนของทางรัฐบาลนะคะ
รับรองไหมไหน รับรองใครจะดำกันต้องเอาไปเข้ากันไง
ไม่ต้องจอนี้ดีแล้ว
เนี่ยเอามาเพื่อไอ้คนนี้แท้ๆเลย
จอนี้ดีแล้ว
ซึ่งขณะนี้นะคะทางตัวแทนของมวลชนนะคะจำนวน 9 คนนะคะที่จะเป็นตัวแทนที่จะเข้าไปพูดคุยกับทาง ตัวแทนรัฐบาลนะคะซึ่งก็ยังคงให้ มวลชนบางส่วนนะคะยังนั่งรออยู่บริเวณด้านนอกนะคะรวมถึงไม่ให้นำรถเครื่องเสียงเข้ามาบริเวณภายในค่ะ ซึ่งบริเวณด้านในนี้นะคะก็จะมีรถตู้ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ จอดประจำการนะคะรวมถึงจะมีทางเจ้าหน้าที่นะคะยืนอยู่ประจำจุดต่างๆนะคะเพื่อ ไม่ให้มวลชนเข้าไปใกล้บริเวณทำเนียบรัฐบาลนะคะ โดยบริเวณด้านหน้านี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เปิดให้รถสัญจรไปมาได้ด้านเดียวนะคะ ซึ่งให้ผ่านบริเวณเส้นด้านหน้าโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะคะ ให้บังคับให้เลี้ยวขวานะคะ ไปยังถนนพระรามที่ 5 ค่ะแต่ทางบริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ไปจนถึงแยกสวนมิสกวันนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปิดถนนทั้งเส้นนะคะมีการนำรั้วเหล็กมาปิด รวมถึงมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะยืนประจำจุดต่างๆนะคะเพื่อที่จะ ไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะเข้าไปบริเวณภายในค่ะ ขณะนี้นะคะเราก็ถึงบริเวณแยกพาณิชยการนะคะซึ่ง ก็จะมีทางเจ้าหน้าที่นะคะนำ มวลชนตัวแทนมวลชนนะคะเพื่อที่จะไปพูดคุยกับ ทางตัวแทนรัฐบาลนะคะ ซึ่งขณะนี้นะคะก็ถือว่าฟ้ามืดมากนะคะเนื่องจากคาดว่าฝนก็ใกล้จะตกแล้วนะคะ
วันหลังให้ลูกสาวมาเป็นแกนนำแทนนี่
ไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
ตัวมีผัวตำรวจ มันเป็นไปเอาลูกสาวมาน้องเรียน
<laughs>
พี่เมย์อยู่ช่องไหนนะ
INN จ้า
ไม่บอกค่ะคนที่ดูค่ะจะบอก
จักรยานพี่หายวะ
มีแต่คนถามว่าพี่เมย์อยู่ช่องไหนตั้งแต่ครั้งก่อนแล้วตอนแรกเขาคิดว่าพี่เมย์มาอยู่ช่องเดียวกับหนู
อ๋ออยู่ไหนก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะ <chuckles>
ยังอยู่
ซึ่งขณะนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็มีการตั้งแถว เป็นแนวนะคะบริเวณ ด้านหน้านะคะไม่ให้มวลชนนะคะเข้าใกล้บริเวณทำเนียบรัฐบาลค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะเราก็จะมาถึงบริเวณสำนักงานกพ.นะคะซึ่ง เป็นศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของทำเนียบรัฐบาลนะคะ นี่หัวเราะหัวเราะ
อะไร
หัวเราะหัวเราะ ขณะนี้นะคะทางตัวแทนนะคะก็ได้เข้ามายังบริเวณสำนักงานกพ.นะคะ เพื่อที่จะพูดคุยกับตัวแทนรัฐบาลนะคะ ซึ่งการปักหลักชุมนุมของกลุ่มมวลชนนะคะที่ มีการปักหลักค้างคืนที่บริเวณหน้า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ คือมีการปักหลักตั้งแต่วันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมา
พี่เมย์เราขึ้นได้ไหม
น้องเข้าไปด้วยป่ะเนี่ย ลองไปถามเขาถามไอ้ทางนี้ก่อนนะ ถามทางกปลก่อนนะว่าเขาให้หรือเปล่านะ
ค่ะ อ่า
อันนี้คือเขาเข้าห้อง111ใช่ไหมคะ
ใช่
ที่ไม่แน่ใจลองตามไปถามดูก่อนถ้าเกิดเขาให้ก็ว่า
ได้ แต่พี่ไม่เข้าข้างในนะ
หนูก็ไม่เข้า เดี๋ยวเราจะยืนรอข้างนอกเพราะว่าในห้องของเขาไลฟ์สดไม่ได้
อืม
ถ้าเขาเข้าในห้องเนี่ยเราจะไม่สามารถตามเข้าไปไลฟ์สดได้นะคุณผู้ชมเราก็เข้ามาปิดไลฟ์หน้าห้องก็เดี๋ยวรอติดตาม จากการสัมภาษณ์นะคะคุณผู้ชม มืดตึ๊บเตอเลยผีหลอกไอ้ค่ะ โอเคพี่เมย์เราอยู่
เดี๋ยวเราจะอยู่บริเวณด้านนอกนะคะเนื่องจากภายในห้องประชุม111ไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปบริเวณด้านในนะคะ และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะที่กลุ่มเครือข่ายสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร และกลุ่มแนวร่วมนะคะก็ได้เดินทางจากบริเวณหน้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะมายังบริเวณ ทำเนียบรัฐบาลนะคะซึ่งเพื่อที่จะติดตามงบประมาณของกองทุนฟื้นฟูและตามหนี้4แบงก์รัฐนะคะซึ่งทางกลุ่มนะคะต้องการให้นำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ คุณผู้ชมนะคะสามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์แฟนเพจสำนักข่าว INN รวมถึงกด See First นะคะเพื่อที่จะติดตามข่าวสารของสำนักข่าว INN ได้ดิฉันณัฐพัฒน์ พงศ์สุภาจินภาต้องขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ